ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Anna Channel นะคะ วันนี้แอนจะมาเปิดกล่อง เห็นแล้วใช่ไหมสีชมพูน่ารักตัวนี้ Fitto Caring Set นี่กล่องใหญ่มาก และหนักมากนะคะ นี่ กล่องใหญ่มากจ้ะ เราจะมาเปิดข้างในให้ดู ที่แอนเลือกซื้อมาเพราะว่าแอนเป็นแฟนคลับพี่เบเบ้ Bebe Fit Routine นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งเขาก็แนะนำว่าแบบมีอะไรบ้างที่เป็นแบบช่วยในเรื่องการออกกำลังกาย นะ นี่คือด้านในจ้ะ นี่ สีชมพูน่ารักFitto Caring Set นะคะ เปิดมาแล้ว ให้ดูด้านในเลย นี่ค่ะ นี่ มีความหนัก นี่ มีเวย์โปรตีน มีกระติกขวดน้ำอันนี้ มีสายวัดสัดส่วน อันนี้ก็เป็นถุงผ้า ของ Fitto แล้วนี่มี Pre-workout แล้วก็จะมี Milk Tea นะคะ เราจะมา บอกว่ามันคืออะไรบ้างนะคะ ยังไม่รีวิว รีวิวไว้คลิปถัดไปนะคะ มาเริ่มที่เวย์โปรตีนกันเลยนี่ ตัวนี้เป็นรส chocolate milkshake นะคะ มันมี3รส อันนี้รสที่1 รสที่2มันจะเป็น strawberry flavor นะจ๊ะ ซึ่งแอนไม่ได้เลือกมา แอนเลือกเป็นตัวใหม่ของเขา อันนี้ Classic Malt นี่ ตัวนี้ขายดีมาก พี่เบ้แกบอก พี่เบเบ้แกบอกว่าแบบตัวนี้ขายดีมาก Classic Malt ซึ่ง ตัวเนี้ยราคาปกตินะ ก็คือหาดูโพยอยู่ ราคาปกติเท่าไหร่นะ 990 ราคาปกติอะต่อ1กล่อง 990 บาท มันจะมีเป็นโปรโมชั่นแบบซื้อแบบนู้นแบบนี้ เป็นเซ็ตโปรโมชั่นสามารถดูได้ ที่ไหนที่เฟซแฟนเพจ ไลน์ IG หรือว่าดูใน เพจของ Bebe Fit Routine ก็ได้ นี่แอนเลือก2รสนี้ เพราะว่าช็อกโกแลตน่าจะอร่อย แล้วก็ Classic Malt มันน่าจะแบบ อร่อย <laughs> เรียกว่าความอร่อย แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นเครื่องดื่มโปรตีนสูง แคลอรี่ต่ำ ใยอาหารสูง อิ่มท้องได้นาน สามารถแบบกินเป็นแทนอาหารเช้าเย็นได้เลย ซึ่งเขามี challenge ที่พี่เบเบ้เขาทำมี challenge ว่าแบบ ลดน้ำหนักด้วยตัวนี้ ลองดูลองซื้อกันดูนะแอนยังไม่ได้กินแต่ถ้ากินแล้วจะมารีวิว ต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้ดีกว่า นี่ Milk Tea Sugar Zero เลยจ้ะ 0% น้ำตาล 0% นะจ๊ะ ซึ่งปกติตัวเนี้ย590 บาท เราก็สามารถไปซื้อในโปรโมชั่นได้ เวลามีโปรโมชั่นนะ โอเค น้ำตาล0แคลต่ำ ช่วยเติมความหวานแบบไม่ทำลายสุขภาพนะคะMilk Tea ตัวนี้นั่นเองแอนลืมแกะให้ดูอ่ะแกะตัวนี้ก่อนให้ดู เขามีวันหมดอายุให้ดูด้วยนะ นี่วันหมดอายุ ซึ่งตัวเวก็มีเหมือนกันนะเดี๋ยวแอนหยิบให้ดู แกะอันนี้ก่อน ฉันแกะไม่ได้ เพราะว่ามันแบบมีแน่นหนานะจ๊ะ พลาสติกเขาเรียกอะไรอะซิปล็อกพลาสติกแน่นหนานะ ซึ่งมันมี10ซองในตัวนี้มี10ซอง อยากแกะให้ดูว่าแบบข้างในหน้าตาเป็นยังไง ลืมเอากรรไกรมาด้วย เดี๋ยวค่อยแกะนะ โอเค มาที่ตัวนี้ Pre-workout Pre-workout ตัวนี้ นี่ Pre-workout แบบมีความแบบเก๋ไก๋ สไลเดอร์มาก Pre-workout ตัวนี้ 0% อะไร 0% ไขมัน 0% โซเดียม 0% นะคะ 60 แคล 1 กล่องมี 10 ซองทุกอันอะ1 กล่องมี 10 ซองนะ อันนี้มันจะเป็นตัวเร่งการเผาผลาญ แล้วก็เป็นตัวที่กระตุ้นการออกกำลังกายของเรา ทำให้เราอยากออกกำลังกายมีแรง ตื่นตัวมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ น่าสนใจใช่ไหม แล้วนี่เขาก็มีตัวนี้มาให้ด้วย Bebe Fit Routine เป็นกระติกน้ำเล็กๆ เพราะกล่องมันก็ไซส์เล็กอยู่ นี่ น่ารักมากเลยทุกคนดูสิ แกะนี้ออกมาก่อน ซองพลาสติก นี่ดูสิ Bebe Fit Routine น่ารักมากเลย กระติกน้ำน้อย น่ารักสีชมพู แล้วก็ น่ารัก น่ารัก อันนี้มันลื่นๆด้วยทุกคน แบบถือพกพาสะดวก นะคะ ต่อไปเป็นตัวที่เขาแถมให้ ตัวเนี้ยถ้าไปซื้ออยู่ที่ราคา 390 บาทนะคะ ตัวนี้ 390 บาท แล้วก็มีนี่ Fitto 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 อะไรเอ่ย เป็นสายวัด อันนี้แกะได้ แกะได้เพราะว่ามันมีตัวนี้ให้แกะปึ๊บ เป็น Fitto สายวัดสัดส่วนรูปร่าง แล้วก็เวลาเอาเก็บก็กดนี้ เจ็บโดนมือเมื่อกี้ แล้วก็วัดไปว่าเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็เก็บ เอ้ย ตกใจนิดนึง นะคะ สายวัดของ Fitto แล้วก็นี่ไงถุงผ้า ถุงผ้าดีมแพนดู เราก็แกะออกมาได้เลยนะคะ นี่ ถุงผ้าน้อยน่ารัก สีก็ลายด้วยอ่อนไปเข้ม ไหนลองใส่ดูซิ ใส่ก่อน นี่ น่ารัก นี่ดูสิ เก๋ๆ คูลๆ น่ารัก น่ารัก แล้วก็ตัวที่เขาแบบตัวกล่องเขามีใส่แบบ เป็นกระดาษอย่างนี้ ให้ด้วยกันกระแทกแน่เลย น่ารักมากเลยใส่แบบนี้มาให้ แล้วพี่เบเบ้แกก็จัดเตรียมเองเลยนะ น่ารักมาก เดี๋ยวแอนจะมาแกะให้ดูว่ามี10ซองจริงไหมนะ เดี๋ยวไปเอาปากกา เอ้ยไม่ใช่เอาปากกา เอากรรไกรก่อน แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เวย์โปรตีน Classic Malt แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้ไม่เสียเวลา <laughs> เราจะแกะให้ดูเลยนะ ดูตัวกล่องก่อน มีตัวบอก น้ำตาลเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่ มีบอกว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ โอเค ยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้แกะ <laughs> นี่ ตัวเวจะเป็นอย่างนี้ ตัวซองดิ ไม่ได้ตัวเว ตัวซอง ซองของเว นี่ไงวันหมดอายุ นี่ ข้างในก็มีบอก ตรงกล่องก็มีบอกนะ สวย สวยแบบ สีแบบ เนื้อเนื้อส้มๆอย่างเงี้ย สวย 10 จริงไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค 10 มี10 เวมี10จริง 10 ซองจริง มาดูช็อกโกแลต Chocolate milkshake ดูตัวกล่อง มันจะดูสวยอะช็อกโกแลตมันสีเข้ม สวยสวย จริงๆเราสามารถแกะตรงนี้ได้เลยนะ มันจะมีรอยปะตรงเนี้ยจึ๊บปึ๊บ สามารถแกะตรงนี้ได้เลยแบบปุ๊บกล่องขึ้นมาได้เลยนะ แต่แอนเลือกแกะตรงนี้ดีกว่า มันจะได้แบบสวยอยู่ นี่หน้าตาของซองช็อกโกแลตนะคะ นี่ หน้าตาของซองช็อกโกแลต นี่ด้านหลัง น่ารัก น่ารัก 10จริงเปล่า มี10จริงเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค 10 ครบ ตรวจสอบว่าไง ว่าแบบครบไหม นี่ มาที่ Pre-workout ตัวกระตุ้นการออกกำลังกาย เวลาเปิด ตรงนี้เลย เหมือนกล่องดินสอเลยเธอ อย่างนี้ นี่คือซอง เอ้ย กลิ่น mixed berry ขึ้นมาเลยนะ อันนี้บอกก่อนเป็นกลิ่น mixed berry กลิ่น mixed berry ขึ้นมาเลยเธอ นี่ไง 60 แคล น้ำตาล0 เหมือนซองแบบซองกาแฟแบบเนี้ย 60 แคล zero fat เหมือนซองกาแฟเลยอะ กลิ่นเบอร์รี่ขึ้นมาเลย กลิ่น mix berry 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบ 10 10 10 10 ไปเลยจ้ะ ตัวนี้ Milk Tea Sugar 0% อันเนี้ยเหมือนแบบเป็นแบบแก้วน้ำดื่ม เขาเรียกว่าอะไร แก้วกาแฟอะไรเงี้ย จะบอกว่าตัวเนี้ย นอกจาก Milk Tea แล้วเนี่ย มันจะมีรสกาแฟด้วยนะ coffee มี coffee ด้วย แล้วก็มี dark ด้วย dark chocolate ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> โอเค ยังไม่มีกลิ่นขึ้นมา แต่ตัวนี้คือกลิ่นเบอร์รี่ขึ้นมาเลยนะ Pre-workout กลิ่นเบอร์รี่เตะจมูกเลย อันนี้ยังไม่เตะ ดูซอง ซองน่ารัก Milk Tea Fitto ด้านหลัง โอเค นับ 6 7 8 9 10 10 ครบ ทุกอย่างครบเลย 1 กล่อง มี 10 ซอง ครบ ครบ Milk Tea Whey ก็มาบอกกล่าวกันแค่นี้แหละ ถ้าใครสนใจเซ็ตFitto Caring Set อยู่นะ ก็สามารถไปดูที่เฟซ ดูที่ LINE ดูที่ IG ได้เลยว่าแบบมีอะไรบ้าง หรือดูโปรโมชั่นอื่นๆก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวถ้ากินแล้วจะมารีวิวนะ ก็ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย บุยบุย